สวัสดีจ้า พี่น้องชาวเลี้ยวทุกๆท่านเด้อจ้าเด้อ ป๊าดละเบิ่งดูพี่น้อง หมอกจ้าหมอกละเบิ่งดู อากาศเช้าๆเด้อจ้าเด้อ อากาศเช้าๆหมอกเต็มเลยพี่น้องเอ้ยละเบิ่งดู หมอกสวยงามจ้า หมอกอุ้ย สวยงามสวยงามสวยงามเบิ่งดูพี่น้อง คืองามแท้หมอกแหมพี่น้องแล้วเบิ่งดู ว้าว สุดยอดสุดยอดพี่น้อง อากาศ อากาศยามมื้อเช้าพี่น้องเบิ่งเด้อ อันนี้จากเอ่อบ้านมาดามแอมเด้อจ้ะเด้อเด้อ มาดามก็เห็นหมอกลงก็เลยเอามาฝากพี่น้องแล้วเบิ่งเด้อ อากาศดีดีพี่น้อง โอ้ยเห็นหมอก หมอกสวยๆจ้า คุกกี้คุกกี้คุกกี้เย้ เนี่ยเพิ่นบรรยากาศเพิ่นเนี่ย ถ้าเพิ่นอยู่อั่นบ้านผู้เดียว อยู่กับสามีเพิ่นก็สิมาตกปลาอยู่หม้องนี้พี่น้อง นี่อุปกรณ์นาง อุปกรณ์นางเนี่ยนี่ <laughs> อันนี้ อันนี้ก็กุ้งเด้อจ้ะเด้อเนี่ย กุ้งที่มาดามกินนั่นล่ะจ้ะ ที่เพิ่นเอาไปฝากนั่นล่ะ ที่เพิ่นไปแกะให้กินน่ะ เบิ่งดูพี่น้องพุ่นน่ะ สวยงามอร่ามตา โอ้โฮงามงามงามพี่น้องเราเบิ่งดูบรรยากาศ สวยจ้าสวยจ้า อันนี้แปดโมงแล้วเด้พี่น้องแปดโมงสิเก้าโมงแล้วเด้แต่ว่าก็ยังมีหมอกอยู่จ้า มาดามก็เอาหมอกสวยๆเนี่ยมาฝากเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆจ้า